เปลี่ยนงานบ้านเป็นการทำสมาธิเคลื่อนไหว พระสงฆ์ไม่มองว่างานธรรมดาเป็นภาระแต่กลับมองว่าเป็นโอกาสในการเจริญสติไม่ว่าจะเป็นการกวาดพื้นวัด หรือล้างจานพวกเขาก็จดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ การล้างจานคือวิธีการดำเนินชีวิตของคุณ อาจารย์เซนชุนริวซูซูกิเคยกล่าวไว้พระสงฆ์ได้ผสมผสานการเจริญสติเข้ากับทุกแง่มุมของชีวิต โดยเปลี่ยนงานประจำให้เป็นช่วงเวลาแห่งการทำสมาธิทำให้แม้แต่การทำภารกิจง่ายๆ ก็มีความหมาย ความงามของการปฏิบัตินี้ก็คือมันเปลี่ยน งานยุ่ง ให้เป็นโอกาสสำหรับความสงบทางจิตใจเมื่อพระภิกษุทำความสะอาดพวกเขาจะจดจ่อกับการกระทำนั้น เองไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของงอมือเสียงของไม้กวาดที่กวาดไปบนพื้น หรือความรู้สึกเหมือนมีน้ำไหลผ่านมือสิ่งนี้จะช่วยยอให้พวกเขาฝึกฝนจิตใจที่สงบปราศจากสิ่งรบกวน และความคิดที่พลุ่งพล่านด้วยการใส่ใจทุกรายละเอียดพวกเขาจะสามารถบรรลุถึงความชัดเจนแม้จะกำลังทำสิ่งที่ดูเหมือนธรรมดา สำหรับเราสิ่งสำคัญคือต้องชะลอความเร็วและหยุดมองว่างานบ้านเป็นสิ่งรบกวน หรือความรำคาญเมื่อเราจัดการกับงานต่างๆ เช่น การล้างจานการพับผ้าหรือการทำความสะอาดอย่างมีสติเราก็ไม่ได้แค่ทำเสร็จอย่างมีสติมากขึ้นเท่านั้นแต่ยังสร้างช่วงเวลาแห่งความสงบภายในท่ามกลางความยุ่งวุ่นวายในชีวิตอีกด้วยช่วงเวลาเหล่านี้ช่วยให้เราได้พักจากความคิดที่มากเกินไปและช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้นครั้งต่อไปที่คุณล้างจานหรือทำความสะอาดบ้านให้ฝึกทำอย่างมีสติจดจ่อกับความรู้สึกและกระบวนการนั้นเองโดยไม่ต้องคิดถึงรายการสิ่งที่ต้องทำการฝึกง่ายๆนี้สามารถเปลี่ยนงานประจำให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสดชื่นช่วยให้คุณมีสติอยู่กับปัจจุบันและรู้สึกสงบ